สวัสดีค่ะ อิสานบ้านสาวเฉิ่มค่ะพี่น้อง นะคะ เห็นพี่น้องก็คอมเมนต์เข้ามาหลายอยู่ ให้นายหูดำตัดผมตัดเผ้าเนี่ย ผมเผ้ายาวหมดละ หนวดเขาเนาะค่ะ มีแต่ไปหลาย สาวเฉิ่มก็บ่ได้ตัดให้ลาวมื้อนี้ล่ะค่ะ เนี่ย มื้อนี้ล่ะพี่น้อง นายหูดำลาวสิถืกตัดผมแล้วค่ะ
เพิ่นบอกว่าไปตัดซอยเพิ่นนี่ว่านี่ก็เลยว่าบ่ได้ไป มีช่างอยู่
เออ เพิ่นเปิดร้านใหม่ เพิ่นบอกว่า
เปิดร้านใหม่
ไปตัดซอยแน่ว่าซั่น
เฮ้ย แม่นบ่เถอะ คือวืบ
ไถนานี่
เอา ไถนานี่ซั่น
บ่มี ตัดตัวเลย
บ่มีช่างใดตัดคือจั่งลูกดิแม่
บ่กล้าให้ตัดดอก ย้านบาด
แม่เฒ่า หัว แม่เฒ่าหัวขวนละ
ย้านบาดหัวนะ
มีบล็อกอยู่ตัวครับ
เอาก็ใส่บล็อก แต่เพิ่นเอามาให้พร้อม ผู้เพิ่นตัดเก่งๆ เพิ่นก็บ่ได้ใส่บล็อก อันนี้เอาใส่บล็อกเบอร์ 4 เล็มออกไปก่อนค่ะ แม่หูดำหมดสิทธิ์ที่แบบว่าอีหยังก็ ร้านค้านี่บ่ได้เงินนำเราแต่
ย่านอย่างเดียว ย่านแบตเบิด
บ่ได้ซับเลย
แมว ช่างคือปากบิดแท้
บึดเดียวแล้ว พี่เพิ่นแนะนำเนาะค่ะ อันนี้เขาก็บ่ต้องจ่งไว้หลาย เพราะว่าเพิ่นบอกว่ามันจะคือคนหัวล้าน
มันเป็นแล้ว กลาง เออ มันเป็น เพิ่นตัดผมสกินเฮด แต่เพิ่นก็สิเฮ็ดจั่งซี้แหละ
มันเป็นแบตเตอรี่บ่เข้าบ่เถอะ
โถ มันลกไปพร้อมบ่นะ
แม่เขาบ่ได้ใส่น้ำมันเพิ่นจักเทื่อ
น้ำมันน่ะ
วิธีรักษาดูแลอันอิหยังก็ล่ะ วิธีรักษาดูแลอันแบตเตอรี่อันสาวเฉิ่มก็บ่รู้เด้ปะเนี่ย ผู้ใดมาตัดร้านสาวเฉิ่มนี่ คิวสองนี่คือบ่กล้าต่อคิวแล้วเด้อ
ตาบ่ตัว ตาต่อคิวแล้วไป
เธอให้แม่ให้หน้าตาได้พอได้ไหม แม่จะกล้า แม่ทันได้พอได้มักสมัย
เอาหวีไหมในเธอเจ็บขานี่ ใส่ลูกค้าอีกเด้อค่ะ <laughs> เจ็บขาย่างบ่ได้พี่น้อง ปวดปวด
มีพิษเด้อ
ปากกระแยงมันมีพิษ
ของฉันปีหนึ่งพุ่นน่ะ
ปวดอยู่หั่น
แม่น เพิ่นตักซอดออกเลย จากกระซี่ซอดออกหลังเลย
มันขึ้นทางหลังบ่ได้
มันขึ้นบ่ได้ มันแย่พุ่นน่ะ
บ่ มันเป็นน้ำ
อย่า บัดนี้มันมือสิออกนะ
แขวอันนั่นเป็นน้ำ เป็นน้ำน่ะ มีแต่ดันออกข้างหน้า มาทางหลังบ่ได้ ขึ้นทางเก่าบ่ได้
จะใส่แบตก่อนเด้อ
แบตหมดซะบ่ แบตสิหมด ให้ต้นจอมเอา หน้าอันผมเรามันบ่ทอ เออ บ่แม่นมันบ่ทอกัน ตอนนี้ว่ามันเป็นผมมันตอนยาวอยู่เนี่ย เห็นบ่ มันบ่ไปทางเดียวกันไง ตอนนี้มันก็เลยกลายเป็นแบบ ห้อยผมมันนะ ห้อยผมนอนแปน อันนี้เดี๋ยวเราก็ไปเปลี่ยนทั้งหน้าเนาะ มาเป็นไงพี่น้อง ถึงขั้นตอนนี้ละ เออ
เดี๋ยวโต๊ะมันไม่ดีแล้วมันเขาปวดจอแล้ว ขอบปวกออก โต๊ะเอื้อนเอานั่งไปเบิ่งนั่นว่ามันเป็นยังไง เรื่องมาปวกจอแล้วเรื่องไปแปลงประตูมากัน เอามาแปลงประตู แปลงประตู
เปิดข้างทรงลากไสจังเพิ่น
มัดประตูเอามันก็มัด
ตัดตามบล็อกเก่าแล้วเด้พี่น้อง เฉพาะช่างเสืออันช่างตัดผมเพิ่นจำได้ตลอดเลยเนาะ เวลาเราไปตัด
เป็นไงครับพี่น้อง ทอกันบ่ครับ มันก็เหลี่ยมหน้าสิเสีย
ไม่ได้เกรียนออกดิ ข้างหน้าเดี๋ยวค่อยจะตัดไง
บ่นี่
นั่นแหละ ยังไม่ได้ตัด แบตสิหมดอีหลีเด้อเนี่ยพี่น้อง ก็เลยมาชาร์จแบตไว้อยู่ ชาร์จแบตไว้แล้วบ่ได้ใส่ แต่ว่าเราเก็บไว้โดนแบตก็หมดคือเก่าเด้เนาะ แม่นบ่
มันบ่เป็นแบตเสื่อมอะ
จะเรียนละเดือนละเทื่อป่ะเนี่ย
เดือนละเทื่อ บางอย่างนี่ก็มื้อออกพรรษาอันเด้ วันที่ 17 อันเด้ เดือนมีนานี่นะ
เป็นเดือนบ่ตอนนี้ค่อยตัดผม ต้องเล็งไกลๆ ค่ะ
โอ้ เล็งปานสนุก
น่ะ เห็นบ่ บ่มีจังหวะ บ่มีแบต ตัดผมแล้วสระผมออก โอ้ย เจ็บขา ช่างตัดผมพิการ ต้องตัดอันนี้ออกหลายๆ พี่เพิ่นบอก หมด <laughs> เอาข้างหน้าเลยก็เดี๋ยวค่อยไปซาดมาต่อ เอาหมดคักหมดแน่ป่ะมันเนี่ย เดี๋ยว ยังเหลือลูกค้าต่อคิวอีกอยู่ เพิ่งสิหมดเดี๋ยวแหละ อ๋อ แบตเตอรี่คืนชีพละ
ของแท้ แบตสำรอง
แท้อีหลี นี่นะ ตรงนี้มันทอกันบ่สะดวก เป็นห้อยผมนอนไง มักสั้นๆ เด้อค่ะพี่น้อง อันไหนจะเริ่มตัดนี่ เกลียนออก เกลียนออกเลย ว่าแท้แบบว่า เพิ่นไปเอียงกับทหาร แฮงมากหลาย เดี๋ยวค่ะ มา เล็มละ ใส่ตัวน้อยครับ พ่อต่อคิวอยู่
เป็นไง
ตรงนี้มันบาลานซ์ละ เหลือตรงนี้น้อยนึง เบิ่ง มันต้องกระไดเด้อเด้
เอา
ทรงใดบุญเนาะพี่น้องเนาะ นี่แหละทรงเรียบร้อยเลยเด้เนี่ยค่ะ
อยากให้ไปโกนหนวดเอา
แปรงก็บ่มีเด้อ เอาลืมโกนหนวดออกให้เธอ เอาโกนหนวดก่อน เห็นบ่ว่าเพิ่นว่าบ่ได้โกนหนวดแล้วก็
เรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยแล้วค่ะ ง่ายๆเนาะค่ะพี่น้อง อันนี้คือทรงเตเล่อยู่นี่ มันบ่นอนว่ะ เดี๋ยวฉันเอานี่ออกให้เบิดนึง ทรงเตเล่อยู่นี่ นี่มีเส้น มีสองเส้น
มันบ่ทอกันล่ม
มันล่มเพราะว่าตอนผมยาวหั่น เฮาทับไปทางหนึ่งมันก็ยุ่งไปทางหนึ่งเนาะ มันก็บ่ทอกันหรอก
โอ้ แบตคืนชีพเว้ย โดนแบบนี้
คืนชีพไปเนี่ย ไม่ได้โดน ได้โดน นี่นะ ตรงนี้เห็นไหม สมมติว่ามันพอดี มันก็จะพอดีละ เพราะว่ามันใส่เบอร์นี่ เบอร์นี่กลางเนี่ย เพียงแต่ว่าวังหันมันนั่น อิหยังก็ ได้แล้วล่ะ พอละ ไปสระผมเด้อเด้อ
เรียบร้อยแล้ว
เอาละ เรียบร้อยค่ะ อันนี้พี่น้องเบิ่งแน่เถอะ ข้างหลังทั้งหยังก็โอเคแล้วล่ะเนาะ
นี่ครับ
สมตามใจสาวเฉิ่ม ไปเนี่ย เสร็จแล้วเรียบร้อยละ ไขนี่แล้วเนาะ ให้พี่น้องเบิ่งคักเลย ไขละบัดเนี่ยค่ะ ไขกว่าพ่อตัดอยู่แล้วล่ะ มาบัดเนี่ยค่ะ ลูกค้าท่านที่สองค่ะ
นี่
สวัสดีท่านผู้ชมเนี่ยบัดเนี่ยพ่อ
ครับ
เป็นประจำทุกเดือนค่ะ แต่ว่าพ่อเราจะได้ตัดสองเทื่ออยู่เดือนหนึงน่ะ อันนี้มาหยุ่งมาหยองแท้ เราใส่หมุงเหมือน <laughs> ถ้าเสริมสิตัดให้ทรงใด ตัดทรงใดดีปะเนี่ยพ่อ
ทรงเก่า ทรงเก่า
ทรงเก่าเนาะ อ้าว
โอ้โห
เป็นหมดละ
ได้เครื่องนึง
เอาครึ่งหนึ่งเถอะ
ได้เครื่องนึงพอดีเลย เออ เอาเครื่องนึงแบตหมด
โอ้
กล่องเสียก็เสียอยู่ค่ะ
เสียแบตเบิดต้น
อ้าย ตัดทรงนี้เราเป็นหยังเหรอพ่อ เอาจริงๆ แล้วไว้ตั้งพ่อนี่ตัดทรงผมคือจั่งทรงผมเด็กน้อยนักเรียนน่ะดีนะ อีหลีดิ
ตัดเป็นวะ ตัดแบบไหน
ผมเขาก็ยาวอยู่ดีแหละเนาะ ถึงว่าจะเฒ่าก็ได้พี่น้อง แต่ว่าอีหยังก็ มันหันบางลงซื่อๆ แม่นบ่พ่อ
ว่าสิกินเห็ดแล้วพ่อ
เอาจักปีปะ
บ่
แหม่ เห็นบ่ ยังบ่ได้เกียนนะ เป็นทรงกระโปรง
ทรงแบบนี้
ผมคือไปคนละทางบัดเนี่ย แต่ที่จริงนะจังซี่ก็ได้ดินะของเรานะ แต่ว่าเราบ่มีเวลามาเซ็ตผมปานนั้นเนาะ เนี่ยเห็นปะ งามเลยดิเนี่ย
นี่
เนี่ยตั้งแต่เฮเนี่ย เอาจริงๆ แล้วนะ
เอาสิละ ทรงนี่แหละ เห็นปะ เอ้ย หันหน้าให้แม่เบิ่งได้พ่อ <laughs> ทรงนี้เลย นี่
เดี๋ยวสิต้องตัดให้พ่อกันเด้อค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเราก็มาเบิ่งกันสิเป็นรูปทรงจังใดนะค่ะ
เดี๋ยวครับวันนี้
เป็นกระตัง อันนี้อันน้อยเด้ นี่มันหล่อนดีแท้ดิเนี่ยพ่อ
มันหล่อนนะ นี่ผมยังมักไถออกมันหล่อนอยู่
อันหัวนี่เป็นคลื่นเป็นคลื่นกัน สาวเฉิ่มกับบ่รู้คือกันนะเนี่ยพี่น้อง
ใส่หม่งหมดมือ
พอเราใส่หม่งหมดมือ พยายามสิหยอมหยอมเอาเป็นกุ้มเป็นกุ้มละ นี่ก็ยังฟูอยู่
เรียบร้อยแล้วบัดนี้ ได้สองหัวแล้วตอนมื้อนี้
มื้อนี้ได้สองหัว
เปิดร้านได้มื้อละสองหัว
บ่ เดือนละสองหัว ร้านบาร์เบอร์สาวเฉิ่มนี่ได้เดือนละสองหัว
โอ้ นั่นน่ะ
ปลูกผมเองนะ
ดอกกันสัน
เอา เป็นยังไง เอา เดี๋ยวต้องลองไปสระผมเบิ่งก่อนให้เราหวีดีๆ เพราะว่ามื้อนี้เราใส่หม่งหมดมือ มันก็ไปซ้ายไปขวาเนาะ คือกันกับผมในหูดำค่ะ เสร็จสาวเฉิ่มอยู่ดีล่ะ พ่อกับผัว พ่อกับแฟนเนาะค่ะ พ่อกับนายหูดำค่ะ เสร็จสาวเฉิ่มอยู่ดีค่ะ ได้ตัดผมใหม่นี่แหละเด้อค่ะ มื้อนี้ก็อยู่บ้านค่ะ พอดีได้โอกาสตัดผมให้พ่อแล้วกับนายหูดำเนาะค่ะ ขอกันมาหลายมื้อละ บ่แม่นอันพี่น้องขอเด้ พ่อกับนายหูดำขอหลายมื้อละ อันบ่ได้ตัดให้จักมื้อเนาะค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้ส่ำนี้เด้อค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เฉิ่มฮักพี่น้องเด้อค่ะ